พามาจืนแล้วก็สิพาไปกินนำเด้อ
ย่อจืนเฮาก็แล้วเลย มาเด้อมากินย่อจืน พันย่อจืน คำใหญ่ๆเนาะ สิงโต
สบายดีมาพบกับช่องโบอิ้งเวียงจันทน์ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ครอบครัวน้อยๆของพวกเราในเด้อขอบใจหลายๆ
ฮายสบายดี วันนี้มาพบกับช่องโบอิ้งเวียงจันทน์วันนี้สิพามา จืนพามาจืนแล้วก็สิพาไปกินนำเด้อสิจืนไปให้ป้าตุ้ยป้าตุ้ยเป็นผู้อั่นปรุง ผู้อั่นคนใส่เฮาเป็นผู้อั่นห่อเป็นผู้ห่อแล้วก็เป็นผู้จืน ไปเฮาไปจืนกันเลย เดี๋ยวเฮามาจืน จืนย่อจืนกันเลย แต่แซ่บแต่แซ่บแซ่บโอ้ยโอ้ไฟแห้งโพดอันนี้ตัวที่ว่าเรายังบ่ทันจืนเนาะ อันไส้ข้างในแม่นป้าตุ้ยเป็นผู้เฮ็ด อันพันนี่แม่นโบอิ้งเป็นผู้พันเนาะกำลังจืนกำลังทอดเป็นตาแซ่บบ่มาเด้อมากินยอจืนนำกัน มาเด้อแม่ป้าทุกคนพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะ แต่แซ่บแต่แซ่บเนาะ กัดนี่แบบกรอบ กินฮ้อนๆกินกรอบๆนี่โอ้ยเป็นแต่แซ่บคัก กัดดังกรอบแกรบกรอบแกรบ มาเด้อมาเด้อแม่ป้าอยู่ทางต่างประเทศ ย่อจืนเฮาก็แล้วแล้วเนาะมีแต่สิเอาไป สู่ป้าตุ้ยกินป้าตุ้ยกับน้องกิน ไปเฮาไปพุ่นกันเลย วันนี้อากาศก็ ฟ้าแจ้งจ่างป่างเนาะอากาศดีดี นี่อันนี้ก็ย่อจืนเฮา กำลังสิย่างไปหาป้าตุ้ย มาเด้อมากิน ย่อจืนนำกันเด้อ มาเด้อมากินย่อจืน พันย่อจืนได้บัดนี้
โอ้
วันนี้ก็เลขออกเนาะ
เผ็ดพริกไทย
ดอก อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เป้าให้
อืม เอามาแม่มีตัดแม่ป้าสิตัด
เอาบ่กินหรอ
มันฮ้อนติบ่ บ่ มันฮ้อนหั่นน่ะ
ย่ำอยู่ย่ำอยู่เอาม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 า
กรอบนุ่มนุ่ม
แซ่
แซ
กรอบ
บ่
บเนาะแซ่บแซ่บที่สุด
กรอบใน
แซ่บบ่บิว แซ่บบ่
ได้ไหมเนี่ยซิมก่อน อุ้ยย่อย
อืมอร่อย
อืม
เอาเข้าไป
อืมป้าตุ้ย ป้าตุ้ยกำลังสิพัน ມາເດີ້ ມາເດີ້ປ້ານາງ
เบิดทุกคน
ป้านาง ป้าโล ป้าพร
มีนา
อันอิหยังก็ปั๊บ ป้าแอด
มีนา
เอื้อยมีนา เอื้อยมีสา เอื้อยอ้อย เอื้อยอ้อม ทุกคนเด้อ กินกับลูกป้าตุ้ย น้ำผึ้ง ลูกสาวหล้า
ลูกสาว ลูกสาวลาเว้ายาก ยังอันลูกสาวกุ๊ก อันกุ๊กทั้งสองกุ๊กยังอยู่ถึงหน้างออยู่
ยังอยู่เทิง <laughs> จั่งไหนจั่งไหนลูกสาวกกป้าตุ้ยลงมา อันนี้ ลูกชายหล้า <laughs> ลูกชายโล ล้มลุกคลุกคลานอยู่
แม่ป้าบอกว่าฮ้อน ฮ้อนฮ้อน
มันฮ้อนกำลังฮ้อน
กิน กินกรอบๆใหม่ๆ โอ้ย ฮ่า
อ่ะอันนี้เอาไว้ให้แม่ลูก
นางอัน อันเพิ่งตัดแล้วลุกไปเอาบ่วงมาตักน้ำเจียว โอ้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 
แซ่บบ่แซ่บบ่ป้าตุ้ย
แซ่บบ่เนาะเฮ็ดเอง
<laughs>
เฮ็ดเองก็แซ่บแล้วเนาะ
เด้ป้าตุ้ยกำลังสิกินให้เบิ่ง
ผู้ข้าเฮ็ดผู้ข้าก็กิน แซ่บ
คำใหญ่ๆเนาะ
จืด
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อผู้เบิ่งคลิปอยู่นี่ มาเด้อ มากินนำกัน โอ้ บิว บิวแลนแลนนี่อยู่วัด อยู่วัดเพิ่นเฮ็ดหยังน้อ
โอเคมาละ
เพลเนาะไปเพลตอนนี้อั่นประมาณสิบสองโมง
โอเคมาแล้ว
ไปเพลมาแล้วป้าตุ้ยไปเพลมาละมาแล้วก็มากินอ่ะ พัน พันยอจืนอ๋ออ๋ออ๋อ
ลูกมัน เลือดใส่บน ซื้อหมกเฟือง
ข้าวหมกฟัง
ซื้อหมกเฟือง จะมัน
อ่ะเราก็ได้ได้
ฮะ
เราก็ได้เดียว
บ่
เอาหมักสลุงตึงค่ะนี่ว่าว่ะ
มีบักลีนแล้ว อ้าวมันเด็ดนะลูกหนาวสู้เข้าไปข้างใน
อืมเขาออกมาเนาะพี่นาใช่บอกอืมขายข้าวปุ้นว่ะเนาะ
อืมอืมอืม
โอ้หมกเผ็ดเขียวผักไหมเนี่ย
อืมอืม
แซ่บไหมเนี่ย
ฟิวบักนั้นได้แบบนี้ขัง
จริงก็
อ้าวเรียกร้องความสนใจเนาะเอ้าเอ้าโน้เจ็บมองตายอืมเขางงแม่
น้อยน้อย
เนี่ยก็มีกระโลดเท่านั้น
อ่า
ว่ามันอันว่ามันสิกรอบบ่พอสุเทือนใส่อันนั้นใส่เผือกใส่มันเห็ดหูหนูดิอันนี้น้ำผึ้งก็เข้าแล้วมั้งหรือไปทายมาครับมันบ่เข้าอืมเอาเบี้ยนหน้าเบี้ยหลังเนาะโอ้เอาเป็นหลักฐานพยานในไผอีก บิวนั่นน่ะเฮ็ดน่ะบิวเฮ็ดมั่งเทมาแล้วเอาคือใส่มันน่ะเอาคือใส่มาน่ะคือใส่สิมาให้นะนี่เอาทุกคนออกมาจากไหนแตก
เอาไปเมียนเอาไปเมียนลูกเอาไปเมียนไว้ไว้ไว้เอาไปเมียน มันแล่นไปพุ่นละหั่นเอาไปเมียนลูก มันบ่แม่นของเฮาน่ะไปแม่ไปแล่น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 
น้ำใจคือมัวซื้อนี่จะมาต่ำลูกสาว
โอ้ยบิว เอาเมียนดีๆเอาเมียนดีๆลูกเอาไปไว้ดีๆไว้น้ำผึ้งสิตีก้นไปเอาไปไว้เด้อน้ำผึ้งมันสิตีก้นน่ะเอาไปไว้ดีๆวางค่อยๆวางค่อยๆ
เนี่ยเนี่ยเมียนเมียนเมียน
มื้อนี้ร้อนร้อนเนาะเบิ่งฟ้า ฟ้าบดขี้เฟื่อย้านแม่นมื้อแลงฝนสิตกร้อนอ้าวมาฮอดนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปโอ้ลมกันได้เด้อบ๊ายบาย พบกันใหม่ในคลิปหน้า.